วิธีการสร้างชั้นเรียนนะคะ เราต้องคลิกที่หัวข้อทีมก่อนนะคะ จากนั้นไปเลือกเข้าร่วมหรือสร้างทีมนะคะ เราก็เลือกสร้างทีมค่ะ ให้เราเลือกชนิดของทีมเป็นชั้นเรียนนะคะ ต้องเลือกเป็นชั้นเรียนเท่านั้นนะคะ เราก็ใส่ชื่อชั้นเรียนลงไป แล้วก็กดถัดไปนะคะ พอมันมาหน้าถัดไปเราก็กดข้ามไปก่อนนะคะ ลองกดข้ามค่ะ ได้ทีมหนึ่งแล้วเราเข้าไปที่แถบด้านบนก่อนนะคะอาจารย์ คลิกลูกศร ของอาจารย์อาจจะยาวลงไปเลยก็ได้จะไม่มีลูกศรแบบนี้ เลือกหัวข้องานที่มอบหมาย เราต้องมาเริ่มต้นใช้งานก่อนนะคะ พอสร้างเสร็จ1ชั้นเรียนกลับไป จะคลิกตรงนี้ก็ได้นะคะ ไปเลือกชั้นเรียนต่อไป สร้างทีม สร้างทีม เลือกชั้นเรียนนะคะ การงาน 2/2 แล้วก็ถัดไปเราก็ข้ามก่อนนะคะ เราก็ไปแถบด้านบนนะคะ คลิกงานที่มอบหมายก่อนนะคะ ถ้ามันยังไม่โหลดก็ต้องรอนะคะ บางทีอาจจะช้า เริ่มต้นใช้งาน ถามว่าทำไมต้องคลิกตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมอบหมายงานแค่ห้องเดียว เราต้องการให้มันไปได้หลายๆห้องอะค่ะ เราต้องคลิกตรงนี้ก่อน เมื่อเสร็จทั้งหมดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือการเพิ่มนักเรียนเข้าห้อง อันนี้เราต้องเข้าทีละห้อง แล้วก็เข้าไป สมมุติว่าไป 2/1 ก่อน วิธีการเพิ่มห้องมี 3 วิธีนะคะ แต่แนะนำอาจารย์ 2 วิธี คลิกที่จุด 3 จุดนะคะ เลือกเพิ่มสมาชิก ให้เราใส่ชื่อ วิธีที่ 1 คือการใส่ชื่ออีเมลนักเรียนลงไปเอง โดยที่เราเป็นคนเพิ่ม ถ้าขึ้นมาแล้วเราก็คลิก แล้วก็เพิ่ม ถ้าเราทำแบบนี้เราอาจจะต้องใส่อีเมลทั้งหมดทั้งห้อง เช่นม2/1 เราก็ใส่แบบนี้ทุกคนนะคะ จากนั้นกดปิด หรืออีกวิธีหนึ่งคือให้นักเรียนเพิ่มเอง ก็ไปที่จุด 3 จุด เลือกจัดการทีม แถบด้านขวาเนี่ยค่ะ มันจะมีคำว่าการตั้งค่าอยู่ ของอาจารย์อาจจะยาวไปเลยนะคะ พอดีหนูขยายจอมันเลยเป็นลูกศร การตั้งค่า แล้วไปที่รหัสทีมค่ะ เลือกที่สร้างนะคะ วิธีนี้คือเรานำรหัสตัวนี้ค่ะ ไปให้คุณครูประจำชั้นของนักเรียนนะคะ เอาไปให้นักเรียนเขาเข้าร่วมทีม วิธีนี้นักเรียนจะเป็นคนเข้ามาเอง แต่วิธีเมื่อสักครู่นี้ค่ะ คือเราพิมพ์อีเมลนักเรียนเข้าไป เราก็ต้องทำให้ครบ ทุกมนะคะ เพราะว่ารหัสทีมแต่ละชั้นเรียนจะไม่เหมือนกัน เมื่อได้แล้วเราก็เข้าไป 2/1 วิธีการทำแบบทดสอบ เราอาจจะเริ่มจากการทำประกาศนะคะ ก็คลิกที่ตัว A ด้านล่างนะคะ คลิกที่ตัว A ด้านล่าง เลือกตรงนี้เป็นประกาศค่ะ แล้วเราก็จะประกาศว่า กำหนด สอบเก็บคะแนนกำหนดสอบ ก่อนเรียน ตรงนี้ก็แล้วแต่อาจารย์จะพิมพ์นะคะ เหมือนแจ้งให้เขาทราบว่า เดี๋ยวช่วงเวลาวันที่นี้นี้นี้นะ เดี๋ยวเราจะมีการสอบนะ เราก็ใส่รายละเอียดว่า กำหนดวันทำ แบบทดสอบ 27 ถึง 31 พฤษภาคม ตรงนี้ก็แล้วแต่อาจารย์จะออกแบบใส่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไป ด้านบนนะคะ กรณีที่เราต้องการทำครั้งเดียวให้มันไปโผล่หลายๆห้อง เราก็เลือกด้านบนโพสต์ในหลาย channel จากนั้นก็เลือกคำว่าเลือก channel นะคะ อาจารย์ก็จะเห็นว่ามันมี channel เมื่อกี้หนูได้สร้างไว้2ห้อง มันก็ขึ้นมา เราก็คลิก สมมุติเราจะมอบให้2/2ด้วย คลิก จากนั้นคลิกคำว่าทั่วไป อาจารย์จะเห็นว่าในแต่ละ channel มันจะมีทั่วไปหมด เราต้องคลิก channel ทั่วไป ถ้าอาจารย์มี 3/3 3/4 อาจารย์ก็คลิกไปทุกอันนะคะ เราก็อัปเดต แล้วก็ต้องรอ แป๊บนึงแล้วก็โพสต์กดส่ง กดส่ง ก็ได้แล้ว ถ้ามีหลาย channel ตรงนี้จะขึ้นว่ากำลังส่ง ก็อาจจะรอนานนิดนึงนะคะ แต่พอดีหนูสร้างไว้แค่2เราลองไปดูก็ได้ค่ะว่ามันมาที่การงาน2/2ไหม เห็นไหมคะอาจารย์ มันมาเองเลยอัตโนมัติ แล้วก็กลับไปที่การงาน2/1เราไปทำแบบทดสอบไปด้านบนนะคะ อาจารย์เลือกงานที่มอบหมาย แล้วเราก็เลือกสร้างค่ะ เลือกแบบทดสอบ แบบทดสอบ ถ้าเรายังไม่ได้ทำนะคะ เราคลิกคำว่าฟอร์มใหม่ ฟอร์มใหม่ หน้าอินเทอร์เน็ตมันจะถูกเปิดขึ้นมานะคะ ถ้ามันไม่เด้งขึ้นมาอาจารย์ก็ดูด้านล่างว่ามันมีแถบอะไรกระพริบกระพริบไหม แต่ส่วนมากมันจะเด้งขึ้นมาพอมันเข้ามาแล้วนะคะ เราก็ไปดูด้านขวาก่อน ว่าตรงนี้คลิกค่ะ ว่ามันเป็นเมลเราหรือเปล่า ถ้าใช่ก็ทำต่อ ถ้าไม่ใช่ หรือถ้าไม่ใช่แอดประเทียบนะคะ ก็ใส่เอาออก แต่ถ้าใช่เราก็กากบาทเล็กๆไป ชักบัตร เราก็ไปที่หัวข้อฟอร์มค่ะ ฟอร์ม คลิกคำว่าฟอร์มก่อน จากนั้นเลือก new quiz new quiz ถ้ามันเข้ามาแล้วมันไม่เจอหน้านี้ มันอาจจะขึ้นคำว่า get start อยู่ที่หน้าจอ อาจารย์ก็คลิก get start แล้วก็ใส่ชื่ออีเมล แล้วก็รหัสผ่าน แล้วมันจะเข้ามาหน้านี้นะคะวิธีการทำแบบทดสอบนะคะ เราต้องเลือก new quiz นะคะ ห้ามเลือกเป็น new form เด็ดขาด ในกรณีที่มันเป็นข้อสอบเราต้องเลือก new quiz ใส่ชื่อแบบทดสอบนะคะ แบบทดสอบก่อนเรียน เราก็ add new เราก็ต้องให้เด็กใส่ชื่อก่อน เราเลือก text ค่ะ text ชื่อ นามสกุล ตรงคะแนนไม่ต้องใส่นะคะ เป็นชื่อเราไม่มีคะแนน กดเพื่อให้เขาจำเป็นต้องตอบข้อนี้นะคะ ให้มันเป็นสีเขียวนะคะ จากนั้นไปเพิ่ม add new เพิ่มใหม่นะคะ ให้เลือกเป็นระดับชั้นนะคะ choice ก็ใส่ระดับชั้น เพราะว่าเราต้องการทำแค่ครั้งเดียวแล้วให้ใช้ได้ทุกชั้น ระดับชั้นช่องแรกก็ใส่ม 2/1 ก็ไล่ไปนะคะ 2/2 add option นะคะ 2/3 เพิ่มตัวเลือก 2/4 add option 2/5 ภาษาไทยก็จะเป็นเพิ่มตัวเลือกนะคะ 2/6 2/7ไล่ไปสมมุติว่าครบแล้ว เราก็ไม่ต้องใส่คะแนน ต่อไปก็จะไปส่วนที่ 2 ของการทำแบบทดสอบไป add new นะคะ แล้วเลือกลูกศรด้านหลัง แล้วเลือกเป็น section นะคะ ภาษาไทยเป็นส่วนนะคะเราก็ใส่ชื่อส่วน อันนี้จะเป็นชื่อส่วนแบบทดสอบ พิมพ์ผิดค่ะ แบบทดสอบ ก่อนเรียน โอเคค่ะ เราก็ไปเริ่มข้อที่ 1 ที่ add new อันนี้จะเป็นคล้ายๆเหมือนคำชี้แจงคำอธิบายค่ะ เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะไปเริ่มข้อที่ 1 add new ถ้าเป็นข้อสอบแบบตัวเลือก เราเลือก choice ค่ะ มาแล้วเราก็ใส่โจทย์ข้อ 1 ไป เช่น หนูยกตัวอย่าง จอบมี ประโยชน์อย่างไร ยกตัวอย่างนะคะ เราก็ใส่ตัวเลือกไปว่า ตัวเลือกไปว่ามีอะไรบ้าง เพิ่มก็ add option นะคะ ก็ ใส่ตัวเลือกไป จากนั้นเราก็มาดูว่าข้อไหนถูก เช่น ข้อแรกถูก เราก็ติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะ หลังข้อนั้น มันจะขึ้นว่าคำตอบที่ถูกต้อง ภาษาอังกฤษก็ correct answer ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่คะแนนที่ช่อง point ว่าข้อนี้กี่คะแนน ใส่ไป แล้วก็กำหนดว่าให้มันบังคับทำข้อนี้ ถ้าเราต้องการสลับตัวเลือก เช่นให้เด็กสลับกันไม่เรียงตามนี้ เราก็เลือกจุด3จุด แล้วก็ shuffle option สลับตัวเลือกค่ะ เราก็มาข้อที่ 2 add new ถ้าเป็น choice ก็เลือก choice เหมือนเดิม เราก็ใส่โจทย์ข้อที่ 2 ไป ก็ทำแบบนี้ให้ครบ 10 ข้อหรือ 20 ข้อตามที่เราต้องการ เมื่อเสร็จแล้ว เราก็ไปที่จุด 3 จุดด้านบนค่ะ เลือก setting การตั้งค่าค่ะ ถ้าเราต้องการให้เด็กเขาเห็นเฉลย เราก็ติ๊กให้มันเป็นสีเขียว แต่แบบทดสอบก่อนเรียน เราไม่น่าจะให้เขาเห็นเฉลย เดี๋ยวเขารู้ ว่าคำตอบคืออะไร เราก็ปิด ในส่วนนี้ก็เป็นการตั้งค่าทั่วไป ว่าต้องการให้ใครเห็นบ้างนี่อาจารย์ข้ามเลยค่ะ เลือกตามนี้ไปเลยนะคะ ตรงนี้คือวันที่เริ่มแบบทดสอบ วันที่สิ้นสุด เราก็ไม่ต้องเลือกค่ะ เราไม่ต้องเลือกปล่อยมัน ช่างมัน หลักๆ แค่เรามาติ๊กตรงนี้ออกเท่านั้นเอง เมื่อเสร็จแล้ว อาจารย์ไม่ต้องบันทึกเลยนะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะขึ้นว่า save คือมัน save ให้อัตโนมัติอยู่แล้ว เมื่อเสร็จครบแล้วไปติ๊กตรงนี้ออกแล้ว กลับไปที่ Microsoft Teams เลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่การงาน2/1อยู่ที่หัวข้องานที่มอบหมาย เราก็ไปสร้าง เลือกแบบทดสอบ เห็นไหมคะว่าเมื่อกี้ที่เราทำไว้มันขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาเรียบร้อย เราก็คลิก แล้วก็เลือกถัดไป ถ้าเราไม่แน่ใจว่าใช่ชื่อนี้ไหม เรากลับไปดูก็ได้ค่ะ ไปทดสอบก่อนเรียนชื่อจะอยู่ข้างบนตรงนี้นะคะ ก็กลับมา ไปทดสอบก่อนเรียน อาจารย์อาจจะใส่ชื่อเรื่องไปด้วยก็ได้ ถัดไป มันก็มาเรียบร้อย รอให้มันโหลดให้เสร็จนะคะ ถ้าเรามี10คะแนนตรงนี้จะขึ้นเต็ม10คะแนนให้เรา ในส่วนมอบหมายให้ เดิมมันก็จะขึ้นว่าการงาน2/1 เพราะเราอยู่ในห้องนี้ แต่ถ้าเราต้องการมอบหมายให้หลายๆห้อง เราก็คลิกที่ สี่เหลี่ยม2อันนี้นะคะ เราก็ไปที่ วิชาของเรา บางทีมันอาจจะไม่ขึ้นเพราะว่าเราเพิ่งสร้างได้ไม่นาน ถ้ามันไม่ขึ้นอาจารย์ไม่ต้องตกใจนะคะ บางทีเราสร้างไว้เนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยมันยังประมวลผลไม่เสร็จ มันไม่ขึ้น แต่ถ้าขึ้นสมมุติว่าขึ้นมา อาจารย์ก็คลิกชั้นเรียนอื่น ที่เราต้องการเพิ่มเข้าไปด้วย ไม่เพิ่มก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่เพิ่มก็ ไม่ใส่แค่2/1แล้วก็เลือกวันครบกำหนด เมื่อกี้เราบอกนักเรียนว่า31แล้วก็คลิก31แล้วก็เลือกมอบหมายนะคะ มอบหมาย เสร็จเรียบร้อย เราก็ กลับไปทำทีม2/2จริงๆมันน่าจะขึ้นให้เราเลือกนะคะ แต่ถ้าเราไม่เลือก มันไม่ขึ้นให้เราเลือก ตรงมอบหมายให้อาจารย์ก็ต้องเข้าไปทำทุกอัน เข้าไป2/2คลิกข้างบนนะคะ เลือกงานที่มอบหมาย แบบทดสอบเราไม่ต้องสร้างแล้วนะคะ เราสร้างครั้งเดียว เราก็ไปสร้างเลย แบบทดสอบ เราก็คลิกที่เราทำไว้เมื่อกี้นี้เลยนะคะ ชื่อเดียวกัน ถัดไป เราก็รอให้มันโหลดให้เสร็จ เดี๋ยวหนูขอดูอีกสักนิดนึงว่า มอบหมายให้มันมาไหม ไม่มาไม่เป็นไรค่ะ ก็ มอบหมายให้กำหนดวัน ที่สิ้นสุดนะคะทำแบบทดสอบ เราก็เลือกมอบหมาย ต้องเลือกว่ามอบหมายนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อาจารย์ก็รอเด็กนักเรียนมาทำ เดี๋ยวหนูลองใช้โทรศัพท์มือถือเข้าไปทำนะคะ อาจารย์จะได้รู้ว่ามันขึ้นมายังไง โอเคค่ะ ตอนนี้นักเรียนเขาก็ทำมาแล้ว เราก็เข้าไปดู ก็เข้าไปที่ทีมการงาน2/1ข้อสอบที่เราสร้างนะคะ มันจะขึ้นมาอยู่ที่หน้าโพสต์ด้วยเห็นไหมคะ แบบทดสอบก่อนเรียน View Assignment เราจะไม่คลิกตรงนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเรากลัวว่ามันอาจจะดูงงๆ เพราะมันจะมีหลายอันขึ้นมา เราก็ไปที่หัวข้อข้างบนนะคะ งานที่มอบหมาย ตอนนี้เมื่อกี้นี้เรามีเด็กแค่คนเดียว ก็จะขึ้นว่า1/1ส่งแล้ว ถ้ามีหลายคนอาจจะขึ้นว่า1/20คือส่งไปแล้ว1คนอะไรแบบนี้นะคะ เราก็คลิกเข้าไป ก็ถ้าเด็กทำแล้วเขาจะขึ้นสถานะว่าส่งแล้ว0คือเด็กคนนี้ทำไม่ถูกเลย ได้0คะแนน ถ้าเขาทำพอดีหนูออกข้อสอบไปแค่2ข้อ เมื่อกี้หนูไม่ได้ทำมั่วไป อันนี้ก็คือคะแนนมันจะเชื่อมมาให้อัตโนมัติ ไปที่หน้าเกรดนะคะ ด้านบนมันจะมีแถบว่าเกรดนะคะ คะแนนมันก็จะเชื่อมโยงมาเห็นไหมคะ อันนี้คือแบบทดสอบก่อนเรียน เมื่อเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว คลิกที่ถัดทั่วไปนะคะ ต่อไปนะคือการทำมอบหมายงาน การมอบหมายงาน อาจารย์ก็ไปที่แถบด้านบน ไปที่งานที่มอบหมาย อาจารย์อาจจะรอให้ถึงใกล้ถึงวันที่ครบกำหนดแบบทดสอบก่อน แล้วก็ค่อยเข้ามาก็ได้ งานที่มอบหมาย แล้วก็เลือกสร้าง เมื่อกี้นี้เราทำแบบทดสอบ เราเลือกแบบทดสอบ แต่ครั้งนี้เราจะเลือกงานที่มอบหมายแทน งานที่มอบหมาย เราก็ใส่ชื่อเรื่อง ใส่เป็นหน่วยที่1ก็ได้ค่ะ เรื่องอะไร เรื่อง เช่นยกตัวอย่างนะคะ การดำรงชีวิตพวกนี้ค่ะ เราก็แนบแหล่งข้อมูลก่อน สื่อของอาจารย์เป็นอะไร อาจารย์ก็มาแนบ อาจารย์อาจจะเอามาจาก YouTube หนูจะยกตัวอย่าง ถ้าอาจารย์มาจาก YouTube นะคะ แต่ก็เข้าอินเทอร์เน็ตขึ้นมา เข้าเว็บ YouTube แต่ถ้าเรามีสื่ออยู่แล้ว อาจารย์ก็เลือกเอาสื่อของเราขึ้นมาก็ได้ อันนี้หนูยกตัวอย่างแบบง่ายๆ เช่นอาจารย์อาจจะ หา เนื้อเรื่องจาก YouTube แล้วให้นักเรียนเขาสรุป เช่นเมื่อกี้หนูตั้งว่าการดำรงชีวิต search ดีกว่า การงาน DLTV ยกตัวอย่างนะคะ search การงาน DLTV ม.2 เราก็ search ชื่อนี้ก็ได้ค่ะ เราก็เจอแล้วเราก็คลิกเข้าไป ถ้าอาจารย์รู้ชื่อเรื่องอาจารย์ก็ใส่ชื่อเรื่องไปเลยนะคะนี่หนูไม่รู้ว่าการงานเขา หน่วยที่1มันคือเรื่องอะไร อาจารย์เข้ามาเราก็หยุด stop ไปก่อนเรายังไม่ดู เราไปที่แชร์ค่ะ แชร์ ด้านล่างมันจะมีคำว่าแชร์ แล้วเราก็ คัดลอกค่ะคัดลอก คัดลอกปุ๊บ คัดลอกเสร็จแล้วเราก็ปิดไปเลยอาจจะปิดไปก็ได้หรือกลับมาที่ Microsoft Teams เราก็แนบแหล่งข้อมูล เมื่อกี้เราเอามาจากเว็บไซต์เราจะเลือกลิงก์นะคะลิงก์ เราก็ Ctrl V วาง เราก็วางลิงก์ หรืออาจารย์อาจจะถ้าอาจารย์ วางไม่เป็นอาจารย์ก็พิมพ์ไป YouTube. อะไรพวกนี้ค่ะให้ถูก ตัวเล็กตัวใหญ่ก็พิมพ์ให้เหมือนนะคะ อันนี้คือกรณีที่เอามาจากเว็บไซต์แต่ถ้าอาจารย์มีไฟล์ที่เป็นสื่ออยู่แล้วเช่น PowerPoint PDF Word พวกนี้เราก็เลือกคำว่าอัปโหลดจากอุปกรณ์นี้ แล้วเราก็ไปคลิกที่งานชิ้นนั้นหนูทำให้ดูนะคะ อัปโหลดจากอุปกรณ์นี้ แล้วก็ไปคลิกงานชิ้นนั้นแล้วก็ Open แล้วกรณีที่มีไฟล์อยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเราจะเอาจากเว็บเราก็ไปลิงก์เอาชื่อลิงก์ไปวาง แล้วก็กดแนบ ถ้าอาจารย์ไม่มีใบงาน เราก็ ใส่คำสั่งตรงนี้เลย ให้นักเรียน ศึกษาวิดีโอ จากนั้น สรุปความรู้ ลงสมุด หนูว่าอาจารย์เอาแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะว่ายังไงเขาก็เป็นการทดลองเรียนอยู่แล้วอาจารย์ไปหามาสักเรื่องหนึ่ง ให้เด็กเขาศึกษาวิดีโอจากนั้นให้สรุปความรู้ลงสมุด และถ่ายรูป ส่งกลับมา อย่างนี้นะคะ อันนี้หนูแนะนำว่าวิธีที่ สะดวกที่สุดสำหรับเรา จากนั้นเราก็ใส่คะแนนตัวนี้ค่ะ ว่างานชิ้นนี้กี่คะแนน เราก็เลื่อนลงมามอบหมายให้ มันจะขึ้นมา ตอนนี้เราอยู่ในห้องการงาน2/1ก็ขึ้นมาให้อยู่แล้ว ถ้าเราจะเพิ่มเดี๋ยวลองดูซิว่ามีห้องอื่นขึ้นมาไหมคะ ไม่ขึ้น ถ้าไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไร อาจารย์ ถ้ามันไม่ขึ้นให้เลือก อาจารย์ก็ต้องไปทำหลายๆห้อง แต่ถ้าขึ้นสมมุติว่า ห้องนี้ด้วย เราก็คลิกเข้าไปเห็นไหมคะ ตรงนี้มันจะขึ้นว่าชั้นเรียน2รายการ ถ้ามีหลายๆ ถ้ามันขึ้นมาอาจารย์ก็คลิกเลือกเลยค่ะ มี9ห้องก็คลิก9ห้องมันก็จะขึ้นมา แต่ถ้าไม่ขึ้น อย่างที่หนูบอก อาจารย์อาจจะต้องเข้าไปทำ แบบนั้นหลายๆอัน กำหนดวันส่ง ถ้าเป็นใบงานชิ้นนี้ส่งเมื่อไหร่เราก็ไปคลิกเลือก ว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มอบหมาย มันก็จะขึ้นมาที่มอบหมายแล้ว เราก็รอให้ เด็กเขาทำ ถ้าเขาทำมาเดี๋ยวอาจารย์รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนูลองเป็นเด็กนักเรียน เดี๋ยวหนูจะลองทำไป ก็คือเขาเอาไปเขียนลงสมุดแล้วเขาจะอัพรูปขึ้นมาให้อาจารย์ เราก็อาจจะ ออกไปก่อน เข้าไปหน้านี้ก่อน วันหลังๆเราก็อ่านมาดูอีกทีนึง เข้าไปดูที่การงาน2/1ก็ขึ้นไปดูที่งานที่มอบหมายค่ะ อาจจะรอหลายวันหน่อยเพราะว่าเด็กเขาน่าจะไม่ทำทันที เมื่อขึ้นว่าส่งแล้วมีกี่คนส่งแล้วเราก็คลิกเข้าไปดู มันก็จะบอกว่าเด็กคนไหนส่งแล้ว เด็กคนไหนยังไม่ส่ง ถ้าคนไหนส่งแล้วเราคลิกคำว่าส่งแล้วนะคะ เราก็ตรวจดูงานเขา อันนี้หนูยกตัวอย่างถ่ายรูปมาเล่นๆ เขาอาจจะถ่ายสมุดขึ้นมาให้อาจารย์ อาจารย์ก็ใส่คำติชม ใส่คะแนน แล้วก็กดส่งตรงนี้ เสร็จแล้วก็ปิด และถ้ามีหลายๆคนอาจารย์ก็เข้าไปตรวจของคนอื่น เมื่อครบแล้วนะคะ ที่แท็บด้านบนแท็บเกรดนะคะ เกรด มันก็จะลิงก์มาเห็นไหมคะ หน่วยที่1 9คะแนน แบบนี้แค่นี้เอง ก็คืออาจารย์ก็ต้องทำแบบทดสอบก่อนเรียน แล้วก็ชิ้นงานหน่วยที่1 ตามที่อาจารย์วิภารัตน์บอก เมื่อครบกำหนดแล้วอาจารย์ก็ไปทำหน่วยที่2เพิ่มแบบนี้ค่ะ โอเคนะคะ